อืม
ว่าตกลงมาตรการชำระหนี้ของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติเนี่ยจะออกมาหรือไม่
อือฮึ
ท่ามกลางเสียงเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นทางเอกชนกกรเอกชนสามสถาบันทั้งสภาอุดหอการค้า
ครับ
นะคะแล้วก็รวมถึงสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นโดยเฉพาะผู้ที่มีหนี้อยู่ในระบบสถาบันการเงินและในช่วงที่ผ่านมาตลอดหกเดือนได้รับการผ่อนผัน
ครับ
อืมยี่สิบสองตุลาคมครับ ดีเดย์ครบรอบมาตรการพักหนี้ ของบรรดาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี
ค่ะ
อืม
ของบรรดาคนที่ประสบปัญหาจากภาวะวิกฤตของไวรัสโควิด
ครับ
แบงก์ชาติออกมาตรการมา
อืม
ยี่สิบสอง นี้ครบกำหนดและล่าสุดชัดเจนที่สุด ธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศครับ จะไม่ขยายระยะเวลาในการ พักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยให้กับเอกชนอีกต่อไป
อืม ครับ อืม
แต่จะเปิดทางให้เอกชนเหล่านั้น ที่ มีขีดความสามารถในการชำระหนี้เนี่ยมีปัญหา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปแก้ไขหนี้กับแบงค์ที่ตัวเองเป็นลูกหนี้อยู่
อืม
อืม
รายกรณีไป
เป็นรายคน
เป็นรายคน
ครับ
แบงค์ชาติบอกว่าเดี๋ยวจะเกิดวินัยทางการเงินที่บิดเบี้ยว
อืม
และผลกระทบจากการพักหนี้ ที่ผ่านมาหกเดือน
อืมอืม
ทำให้สภาพคล่องของแบงค์
ครับ
หายไปจากรายรับที่เกิดขึ้นเนี่ย
อือฮึ
สองแสนกว่าล้านบาท
อืม
ฟังได้ไหมอ่ะเหตุผล ก็พอได้อยู่นะพี่โอเขาอาจจะมองว่าเพราะว่าเขาตีตัวเลขออกมาแล้วเนี่ยเขามองว่าการที่หยุดพักชำระหยุดผ่อนผันมาตรการพักชำระหนี้ออกไปเนี่ยก็จะทำให้เขามีตัวเลขบางส่วนก็บอกว่า
อืม ครับ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถกลับมาชำระหนี้ได้ตามปกติ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีมาตรการยืดหนี้ออกไป
อืม
อืม
อ่า
แต่สิ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้เรากำลังจะคุยกันว่าถ้าหากไม่มีมาตรการจะเกิดอะไรขึ้น
อ่าฮะ
อืม
แล้วสิ่งที่ประเมินนั้นถูกต้องหรือไม่
อันนี้ฝีแตกสิครับ
<laughs> พี่โอฟันธงไปแล้วนี่ตกลงฝีแตกใช่ไหม
ฝีแตกสิครับ
เออ
อ้าวคุณไปดูเหตุผลของแบงค์ชาตินะ
ใช่ถ้าถ้าเริ่มต้นจากแบงก์ชาติเองเนี่ยอย่างที่พี่โอบอกว่าแบงก์ชาติเองแล้วก็คุณฟางพูดด้วยคือแบงก์ชาติเขามองว่าลูกหนี้ส่วนใหญ่เนี่ยที่มีการพักชำระหนี้ประมาณสัก
เออ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบงก์ชาติเขามั่นใจว่าพวกนี้เนี่ยจะกลับมาจ่ายหนี้ได้
อ่าฮะ
เลยมองว่าการออกมาตรการเนี่ยมันควรควรเจาะไปที่รายคนไม่ควรเหมารวมเป็นการทั่วไปแล้ว
อ่ะวันนี้คนที่เป็นผู้ประกอบการทั้งคนตัวเล็กคนตัวกลางคนตัวใหญ่
ครับ
ค่ะ
มาดูเรื่องนี้ด้วยกันเพราะนี่คือชะตากรรมของธุรกิจและชะตากรรมของธุรกิจของท่าน
ค่ะ
แบงก์ชาติให้เหตุผลเช่นนี้ครับลูกหนี้ เอส เอ็ม อี
อืมครับ
นะครับ ที่ขอรับการช่วยเหลือตามมาตรการพักหนี้มีทั้งหมด หนึ่งล้านห้าพัน บัญชี
ครับ
คิดเป็นยอดหนี้ทั้งหมด หนึ่ง จุดสามห้า ล้านล้านบาท
อืมครับ
ตัวเลขประมาณนี้ หนึ่งจุดสามห้า เยอะไหม
สิบ
หนึ่งจุดสามห้า ล้านล้าน
สิบ สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกหนี้ทั้งหมด
เกินหนึ่งในสามของงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ครับ
ของรัฐบาลที่ตั้งงบประมาณรายจ่ายแต่ละปี
สามล้านล้าน สามกว่าล้านล้านบาท
สามล้านล้านไอ้นี่ หนึ่งจุด
สามห้าล้านล้าน
สามห้า
อืม
เกินกว่าหนึ่งในสาม
ค่ะ
นะครับ แบงก์ชาติติดตามอย่างใกล้ชิดและพบว่าถ้าหยุดการพักชำระหนี้ จะไม่เกิดปัญหาการผิดนัดชำระหนี้ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เขาบอกว่าอย่างนี้ ตอนนี้ลูกหนี้ที่เข้า รับการพักชำระหนี้
ครับ
เฉพาะในส่วนของสภาสถาบันการเงินเฉพาะกิจเนี่ยมี สี่แสนล้านบาท ได้รับการขยายระยะเวลาพักชำระหนี้ไป สามถึงหก เดือนแล้ว
ค่ะ
เพราะนั้นไม่มีปัญหาตัวแบงก์รัฐ
อือหือ
ครับ
นะ ตัวแบงก์เอกชน มีหนี้อยู่ตกประมาณ เก้าจุดห้า แสนล้าน
อืมครับ
แบงก์พาณิชย์บอกว่าลูกหนี้ส่วนใหญ่แสดงเจตจำนงว่าจะจ่ายหนี้ได้ตามปกติหลังมาตรการพักชำระหนี้
ครับ
คุณว่าเป็นจริงไหม
ก็ไม่ไม่กล้าพูดเต็มปากอะพี่โอ
อ่ะคุณวิลาสินีคุณว่าเป็นจริงไหม
ดิฉันว่าผิดพลาด ดิฉันว่ามันต้องมี error อย่างน้อยประมาณสัก ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะพี่โอ
อ่ะ
อันนี้ตีแบบอย่างต่ำนะ แต่ว่าความจริงแล้วอาจจะมากกว่านั้น
อ่ะ นี่ไปดูอีกแบงก์ชาติบอกว่า ในทั้งหมดเนี่ยนะฮะประเมินว่ามีลูกหนี้ทั้งหมดอยู่ประมาณหก หกเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
นะ หกเปอร์เซ็นต์ กลุ่ม หกเปอร์เซ็นต์ นี้จนบัตรนาว บรรดาสถาบันการเงินของรัฐ และสถาบันการเงิน ของเอกชน
ค่ะ
ยังติดต่อลูกหนี้ไม่ได้
เนี่ยแปดหมื่นหนึ่งพันล้านนะหกเปอร์เซ็นต์เนี่ย
คุณคูณไปดิ บอกได้เลยไอ้หกเปอร์เซ็นต์เนี้ย ฟังเชื่อหัวนายบากบั่นเถอะ
ค่ะ
ครับ
กลุ่มเหล่านี้ bad debt เป็น เอ็น พี แอล แง่แก่
แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้าน
นี่ติดต่อลูกหนี้ไม่ได้ถ้าแบงค์ติดต่อลูกหนี้ไม่ได้
ครับ
บอกว่ากิจการเหล่านั้น มันบอกเราเลยไม่หนีไม่มีไม่จ่าย
ไม่ใช่ไม่หนีด้วย หนีไปแล้วด้วยเพราะติดต่อไม่ได้
คือกี่เดือนแล้วนะที่ยังติดต่อไม่ได้อะตั้งแต่เริ่ม
<laughs> หนี ก็เลย
นี่ไง
มาตรการ
อ่ะ นะผมคูณตัวเลขคร่าวๆก็ประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้าน
ค่ะค่ะ
พวกนี้นอนสลบสลายอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู
ค่ะ
ครับ
นะทีนี้ไอ้กลุ่มลูกหนี้ทั้งแบงก์รัฐและแบงก์เอกชน ที่บอกว่าแบงก์รัฐมี สี่แสน กว่าล้าน
ค่ะ
แบงก์เอกชนอีก เก้าแสนห้าหมื่น กว่าล้าน
ครับ
ค่ะ
คุณคิดว่าเมื่อหมดฤดูการพักชำระหนี้
อืม
แล้วคนเหล่านี้จะเอาเงินจากไหนไปจ่ายหนี้
อืม
เอางี้ก่อนนะ มันต้องแบ่งแยกนะพี่โอ มันก็ต้องแบ่งว่าตกลงว่าไอ้ธุรกิจที่เขาทำเนี่ยมันคืออะไรซะเป็นส่วนใหญ่นะ
อืม อืม
เราต้องยอมรับนะว่าหนึ่งก็คือท่องเที่ยว
ครับ
อืม
ท่องเที่ยวมันเกี่ยวข้องกับบริการทั้งหมดนี้ก็ประมาณสักเกือบ
อืม
สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พีถูกไหม
เออ
ถ้าหากมันยังไม่มีต่างชาติเข้ามา
อ่าฮะ
ธุรกิจเหล่านี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่สามารถทำรายได้ได้
อืม
อ่า
ก็เท่ากับว่าธุรกิจเหล่านี้จะไม่มีเงินมาจ่ายหนี้
ครับ
อืม
อันนี้คิดแบบลอจิกนะ
อืม
สุดท้ายเนี่ยมันก็จะกลับไปคำถามที่พี่โอถามว่าตกลงว่าเขาจะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งถ้าเป็น เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะท่องเที่ยวและเกี่ยวเนื่องกับบริการ อันเนี้ยความเสี่ยงสูง
ยังน่าเป็นห่วงอยู่
แบงก์ชาติบอกว่าธุรกิจด้านการท่องเที่ยว
ครับ
โรงแรม นะครับและธุรกิจที่เกี่ยวพัน
ค่ะ
มันฟื้นตัวเพียงแค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
จากทั้งหมดใช่ไหม
จากทั้งหมด สาม สามจุดสาม ล้านล้าน
ยี่สิบเท่าไหร่เกือบเปอร์เซ็นต์นะ
ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ตกประมาณเท่าไหร่เจ็ดแสนล้าน
ฟื้นตัว
แปดแสนล้าน
แล้วที่เหลือล่ะ
ก็ไม่ได้ไงก็หายไปประมาณสองล้านแล้วอะ
อืม
โอ้ไม่มี
อ่ะ
ไม่มี
แบงก์ชาติบอกว่าธุรกิจที่กลับมาเข้าสู่ภาวะปกติคือกลุ่มธุรกิจอาหารเครื่อง
ไม่ได้
ครับ
ดื่มเครื่องใช้ไฟฟ้าการค้าใกล้เข้าสู่ระดับก่อนหน้าที่เกิด วิกฤตโควิดแล้ว
อืม อันนี้คือกลุ่มสีเขียวเนี่ยที่ฟื้นแล้วนี่ไงพี่โอ
ไหนดูที่มีกลุ่มไหนบ้าง
เครื่องดื่มเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ฟื้นแล้ว
อืม
การเกษตร หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เคมีภัณฑ์เนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เครื่องใช้
ค่ะ
เออ
ไฟฟ้าเนี่ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กลับมาแล้ว
อ่า
อาหาร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีนะ
อ่าฮะ
การค้ากลับมา เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่น่าเป็นห่วงกลุ่มสีเขียว แต่กลุ่มที่น่าเป็นห่วงก็คือสีแดงนี่แหละ
อ่า
ขนส่งฟื้นมาแค่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์กลุ่มโรงแรมฟื้นมาแค่
อืม
ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อ้าวเชื่อหัวนายบากบั่นไหม
ครับ
ค่ะ
ที่คุณบอกว่าฟื้นทั้งหมดอะ นายบากบั่นว่าไม่ฟื้น
คือมันฟื้น มันฟื้นจากตัวเลข อันนี้ต้อง ต้อง ต้องกลับไปดูว่าตกลงตัวเลขเนี่ยฟื้นจากอะไรตอนไหนจริงๆแล้วถ้าหากมีนักท่องเที่ยว
อืม
ครับ
หรือว่ามีคนที่ใช้จ่ายมากกว่านี้เนี่ย มันจะเป็นตัวเลขที่กระโดดขึ้นมากกว่านี้ไงพี่โอ
อืม
อย่างนี้เท่ากับว่าถ้าพี่โอไม่เชื่อตัวเลขของธนาคารแห่งประเทศไทย
ผมเชื่อผมเชื่อผมเชื่อว่าตัวเลขของแบงก์ชาติถูกต้องแต่ผมเชื่อในพฤติกรรมและสามัญสำนึก
ครับ
ว่าธุรกิจในปัจจุบันไม่มีใครหรอกครับที่รายได้จากการทำธุรกิจกลับมาเหมือนเดิม
ครับ
ไม่มีทาง อาจจะมีบางกลุ่ม เท่านั้นที่รอดไปได้ที่เหลือรายได้จะไม่พอกับรายจ่าย
อ่า
สถานการณ์ตอนนี้คุณไอซ์
ครับ
แบงก์ชาติบอกว่าที่หยุดอะ แล้วให้เขาไปทำอะไรบ้าง เนี่ย
คือตอนนี้เลยเหตุผลหลักๆที่แบงก์ชาติออกมามองว่าการที่จะออกมาตรการช่วยเหลือเนี่ยควรเป็นรายคน เพราะว่า
อ่า
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบงก์ชาติเองยังมั่นใจไง
อ่าฮะ
จะกลับมาจ่ายหนี้ได้ และเขามองว่า การที่ไม่ออกมาตรการเนี่ยมันเป็นการแบ่งเบาภาระหนี้ในระยะยาวพี่โอคุณฟางเพราะว่าแม้ว่าจะมีการพักหนี้เนี่ยแต่ดอกเบี้ยมันยังวิ่งอยู่ดังนั้นเขาเลยมองว่าถ้าใครยังมีความสามารถในการจ่ายหนี้เนี่ยคุณกลับมาจ่ายหนี้เถอะ
อ่า อืม
เลยไม่อยากเหมารวมช่วยกันทั้งหมด
ไม่อยากเหมารวม
ใช่ครับแล้วก็เหมือนที่พี่โอบอกเลยว่าในช่วงที่ผ่านมามีการพักหนี้เนี่ยมันทำให้สภาพคล่องในในระบบนะทั้งตัวเงินต้นตัวดอกเบี้ยหายไปเนี่ยสองแสนล้านบาทต่อปี
อ่า อืม
ในช่วงประมาณหกเดือนที่ผ่านมาถ้ามันต่อออกไปอีกเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อืม ว่างั้นนะ
ถูกต้องฮะ
สถานการณ์ตอนนี้เมื่อวานเราพูดกันถึง
ค่ะ
การฟื้นตัวของเศรษฐกิจ
อืม
ประเทศไทย
อืม เราบ๊วยสุดในในภูมิภาคเลย
ธนาคารฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้
ครับ
แบงก์คอร์ปอเรชั่น
ค่ะ
บอกชัด ของเราสิบสองไตรมาส กว่าจะฟื้นตัวเข้ามาสู่ภาวะปกติ
เอ่อ
สามปี
สามปีสามปี
สามปี คุณดูนะ
ครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าทุกอย่างฟื้นแล้ว คุณเห็นอะไรไหม มันมีความถี่ห่างทางข้อมูลกันมากมายเลยนะ
ครับ
ในขณะที่แบงก์กรุงไทยบอกว่า รายได้ที่ไปพอรองรับการชำระหนี้
ค่ะ
มีอัตรา ลดลงฮวบฮาบ
อืม
และจะขยายเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดถึงสามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ภายในปีหกห้า
หมายถึงคนที่จะชำระหนี้ได้เหมือนเดิมเนี่ยนะพี่โอ
เออ ทำไมมันต่างกันขนาดนั้น
เออ
ล่าสุดสัญญาณหนึ่งที่เกิดขึ้น และเป็นสัญญาณที่น่าจับตามาก บรรดาลูกหนี้บรรดาผู้ประกอบการคนตัวเล็กคนตัวกลางและคนตัวใหญ่ดูไว้ คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านสั่งครับ สั่งให้แบงก์รัฐ
ครับ
ไปทำอะไร เตรียมมือเตรียมรับมือในเรื่องของการยืดหนี้ให้กับลูกหนี้ทั้งหมด
อืม
เป็นลูก
เตรียมรับมือ เอ็นพีแอล
ใช่ฮะเป็นลูกหนี้ของแบงก์รัฐคือตอนนี้เนี่ยสั่งให้แบงก์รัฐทั้งหมดแล้วไปดูแล้วว่าไปคิดตัวเลขมาว่าลูกหนี้ของแต่ละแบงก์เนี่ยตัวเลขอยู่อยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็อยากให้ยืดหนี้ออกไปอย่างน้อย
อ่า
สามถึงหก เดือนแต่ก่อนที่จะยืดหนี้เนี่ยคือต้องเอาลูกหนี้ทั้งหมดเนี่ยมากางก่อน
อ่า เขารู้กันอยู่แล้ว
แล้วมาดูว่าตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เนี่ยมันแบ่งเป็นกลุ่มอะไรบ้าง
เอากลับไปดูนี่เราคุณวิลาสินีทำเพจไว้ชุดหนึ่งเป็นข้อมูลของแบงก์ชาตินั่นแหละ
ครับ
เป็นข้อมูลของแบงก์ชาติที่บอกว่าลูกหนี้ในแต่ละราย ที่เข้าสู่โครงการพักชำระหนี้
อืม
เป็นลูกหนี้กลุ่มไหนบ้าง ลูกหนี้รายย่อยบุคคลเนี่ยเท่าไหร่คุณไอซ์
ลูกหนี้รายย่อยสินเชื่อบุคคลนะคะ
อืม อืม
เอ่อจำนวนบัญชีนะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด
ห้าจุดเจ็ด ล้านบัญชี
ห้าล้านเจ็ดแสนบัญชี
อ่า
นะคะ
วงเงิน
วงเงิน หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาท
ครับ
เอาละคราวนี้ตัว
เออ
สินเชื่อธุรกิจบัญชีธุรกิจ
สินเชื่อธุรกิจนะจำนวนบัญชีนะคะอยู่ที่สามแสนเก้าหมื่นบัญชี
อืม
มูลหนี้นะพี่โอสองล้านหกแสนล้านบาท
อืม
สองจุดหก ล้านล้านบาท
ล้านล้านบาทถูกต้องทีนี้ก็ยังมีสถาบันการเงินเฉพาะกิจ
ครับ
อันนั่นแหละครับสถาบันการเงินเฉพาะกิจคือ
อีก
แบงก์รัฐ
แบงก์รัฐที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสั่งให้ไปพิจารณายืดหนี้
ครับ
อืม
กี่กี่บัญชี
หกล้านสี่แสนบัญชี
อะไรนะ
หกล้านสี่แสนบัญชี
อะไรนะ
<laughs> สถาบันการเงินเฉพาะกิจนะ
อ่า
หกล้านสี่แสนบัญชีอ่ะ
วงเงิน
วงเงิน สองจุดเก้า ล้านล้านบาทเนี่ยตัวเลขน่ะพี่โอดูททีนี้เดี๋ยวกำลังสงสัยเดี๋ยวถามพี่โอนิดนึงในเมื่อธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่า ให้ไปพิจารณาเป็นรายๆไป
ครับ
อืม
แต่ปรากฏว่ารัฐมนตรีคลังบอกว่าให้แบงก์รัฐช่วยเหลือลูกหนี้ทุกราย
นี่ของแบงก์รัฐแสดงว่าในมาตรการ แบงก์รัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ครับ
ใช้อำนาจในฐานะ
อืม
ผู้รักษากฎหมาย
อืม
สั่งให้อัมเบล่าคือแบงก์รัฐทั้งหมด
อืม
อืม
ไปดำเนินการยืดหนี้ออกไป สามถึงหก เดือนช่วยลูกหนี้
ครับ
อันนี้คือไม่ได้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 จำแนกเฉพาะใช่ไหมว่าต้องเป็นใครอะไรยังไงคือว่าให้ช่วยทั้งกลุ่มนี้ทั้งหมด
ก็กลุ่มนี้ไง กลุ่มนี้
ที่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 อยู่ในมาตรการหกเดือนที่ผ่านมา
อ่า
อ่า
ส่วนแบงก์ละแบงก์เอกชน
ค่ะ
ครับ
หลังจากนี้ไปตัวใครตัวมันไปพบกับเจ้าหนี้
อืม
ลูกหนี้ต้องไปพบกับเจ้าหนี้และเจรจาแก้ไขกันรายตัว
โหมัน
คือคุณต้องไปคุยกันเองแล้วเหรอ?
ว่าขีดใช่ว่าขีดความสามารถคุณรายได้ของคุณอยู่ตรงไหน
อ๋อ
ครับ
อย่างนี้ดิฉันก็หันหน้าไปพึ่งแบงก์รัฐดีกว่าสิ พี่โอ
คุณเป็นลูกหนี้แบงก์เอกชนอยู่นี่
ก็ต่อไป
คุณจะกลับมาแบงก์รัฐได้ไง
<laughs> ต่อ ต่อไปนี้ดิฉันไม่เอาแล้วแบงก์รัฐแบงก์แบงก์เอกชนดิฉันไปแบงก์รัฐดีกว่า
เห็นไหมมันจะเกิดเทศกาล
เออ
ไม่หนีไม่หนีไม่จ่ายและจะเกิดเทศกาลชักดาบครับ
อืม
โอ้ ทำไมเดี๋ยวทำไมไม่ไปแนวทางเดียวกันทั้งแบงก์รัฐและแบงก์
เหตุผลเหตุผลมีอยู่เรื่องเดียว
เอกชน
ครับ
เออ
นะครับระบบบัญชีที่บุ๊กไว้
อืม
อืม
ระบบบัญชีที่บุ๊กไว้แล้วคุณดู ให้ทำนายกัน
ค่ะ
สิ้นไตรมาสสี่ตัวเลขหนี้เสียของระบบสถาบันการเงินที่จะสำแดงงบประจำปี
ครับ
ค่ะ
ตัวเลขตัวแดงจะเพิ่มขึ้นตัวเลขหนี้เสียจะเพิ่มขึ้น
อันนี้ดิฉันอันนี้ดิฉันเชื่อ
แน่นอน
ดิฉันเชื่อ
อืม
นะแต่ว่าจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนและกระทบมากน้อยแค่ไหนเนี่ยประเมินกันออกมาบ้างหรือยังก็ไม่รู้
อ่ะคุณดูนี่ ตอนนี้ปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นจริง
ค่ะ
เมื่อตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นมา
ค่ะ
ครับ
สถาบันการเงินเอกชนทุกแห่ง
อืม
ทำหนังสือแจ้งไปให้เจ้าหน้าที่คือ อาร์ เอ็ม
ครับ
อืมอืม
นะครับโทรไปหาลูกหนี้แต่ละราย
ค่ะ
ให้ชำระหนี้เข้าสู่โหมดปกตินับตั้งแต่วันที่
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เป็นต้นไป
พรุ่งนี้ยี่สิบสอง
นับพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
ครับ
เข้าสู่โหมดปกติทุกราย
ค่ะ
ดอกเบี้ยที่ได้ใช้อัตราดอกเบี้ยเดิม
อืม
ที่ได้ลดให้ในช่วงการพักหนี้ทุกราย
ครับ อืม
ผมได้ข้อมูลว่าเป็นเช่นนั้น
ครับ
แล้วลูกหนี้ทุกรายตกใจกันหมดว่าฉันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่าย
ไปจ่าย
อืม
อ่ะมาดูนี่ระยะเวลาที่ผ่านมาแบงค์ช่วยลูกหนี้
อืม
ครับ
รายย่อย Personal ก็ช่วย
ใช่ครับ
ค่ะ
สินเชื่อธุรกิจก็ช่วยช่วยอะไรเลื่อนพักชำระหนี้
ค่ะใช่
ลดภาระผ่อนรายเดือน
ลดอัตราดอกเบี้ยบ้างอืมมี
อ่าขยายระยะเวลาชำระหนี้
ค่ะ
นะปรากฏว่าทั้งหมดมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีเงินที่จะไปจ่ายหนี้ของเขา
ถึงแม้เขาลดให้แล้วเนี่ยนะ
ครับ
มาตรการใช้แล้ว แต่ในนั้นที่เป็นลูกหนี้
ใช่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือชำระไม่ได้เลย
ใช่ข้อมูลนี้มาจากธนาคารพาณิชย์
อันนี้มันคือมันตรงข้ามกับแบงค์ชาติเลยนะพี่โอ ตัวเลขมันคือตรงข้ามกันเลยสวนทางกันเลยอ่ะ แบงค์ชาติมองว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แบงค์ชาติบอกจ่ายได้
เนี่ยจ่ายได้ แต่แบงค์พาณิชย์เอง
เออ บอกว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะจ่ายไม่ได้
บอกว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายไม่ได้
อ่ะ
อ่ะ แล้ว แล้วยังไงดีอ่ะ
นี่มันขัดกันไหมอ่ะ
อ่าใช่ หนึ่งขัดกันค่ะค่ะ
เชื่อใครก็ไม่รู้ นะครับลองดูนี่คือข้อมูลของผม
อ่า
แทบทุกรายแจ้งแบงก์บอกว่ารายได้ลดลงมาจากเดิมเกินกว่า
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสิ้น
ครับ
คือลูกหนี้เขาบอกว่ารายได้เขาลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
เขาก็เลยเอาเงินไปจ่ายหนี้ไม่ได้
และ รายได้ที่เกิดขึ้นมาในขณะนี้เขาต้องทำอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องเอาไปจ่ายพนักงานครับ
เอาแน่สิ cash flow ที่มีอยู่ในมือเนี่ย คือจะต้องไปเลี้ยงคนก่อน
อ่า
และอันนี้ก็เป็นนโยบายของรัฐด้วย บอกว่าถ้าหากคุณมีซอฟต์โลนหรือคุณได้รับการช่วยเหลืออะไรจากรัฐไปเนี่ย คุณต้องยังคงการจ้างพนักงานของคุณอยู่
ถูกเห็นไหมเขาไปตอบโจทย์ตรงนั้นแบงค์จะไปให้เขาไหมไม่ประคอง
อืม
เอาต่อมา
อืม
นี่คือตัวเลขที่ชัดเจนที่สุดครับสถาบันการเงินทั้งหมดทำตัวเลขนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ข้อมูลนี้ไปอยู่ในมือของรัฐมนตรี
ครับ
ลูกหนี้ เอส เอ็ม อี
อืม
ในกลุ่มที่ผิดนัดชำระหนี้
ครับ
อยู่ในกลุ่มเขาเรียก Special Mention
อืม
ภาษาอังกฤษผมงูงูปลาปลาแปลว่าหนี้นะที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษ
ครับ
อืม
นะครับตอนนี้มีทั้งหมดทะลักเข้าไป เจ็ดแสนห้าหมื่น กว่าล้านบาท
อืม
นั่น
เนี่ย
ค้างชำระ
เทียร์ทูใช่ไหมพี่โอ
หนึ่งถึงสามเดือน ใช่
ต้องจับตาดู
จับตาดูเป็นพิเศษเอาละมาดูคราวนี้หนี้
ครับ
เอส เอ็ม อี ที่เข้าไปพักชำระหนี้ยืดระยะเวลาลดการผ่อนเป็นสินเชื่อที่เป็นหนี้เสียคือค้างชำระหนี้
ค่ะ ค่ะ
เกินกว่าสามเดือนตามมาตรฐานบัญชีใหม่เขาบอกใครเกินสามเดือนให้ถือเป็น
ครับ
เอ็น พี แอล ให้หมด
อ่าฮะ
อืม
มีเท่าไหร่รู้ไหม สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท
ครับ
สองกลุ่มนี้ปาเข้าไปเท่าไหร่คุณวิลาสินี
หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นล้านบาท หนึ่งจุดหนึ่งสอง
อืม
ล้านล้านบาทน่ะ นี่มันก็จะเกือบหนึ่งในสามของงบประมาณที่ตีกันไว้
แสดงว่ากลุ่มที่พักหนี้ทั้งหมดอยู่ในกลุ่มนี้
เดี๋ยวก่อน
เยอะมากนะ
เราจะไป
แค่ เอส เอ็ม อีอย่างเดียว
คือเอาอย่างนี้พี่โอ
อ่ะ
ตัวเนี้ย แล้วใครมันจะไปมีไปมีตังมาชำระหนี้เนี่ย ในในเดือนที่เจ็ดและแปด ทั้งทั้งที่หนึ่งถึงสามเขายังชำระไม่ได้เลย
ก็นั่นน่ะสิเขาบอกว่าปล่อยปล่อยผี
อ่า
ครับ
ให้ไปแก้ไขกันเองฝีมันก็แตกสิครับ
อืม
เห็นไหมฮะแต่อย่างน้อยความจริงจะปรากฏ
อืม
เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการรายใดตอนนี้ที่ได้รับหนังสือแจ้งจากแบงค์ไปคุยกับแบงค์คุยกันรายกรณีและมาดูวิธีการแก้ปัญหาของแบงค์
ค่ะ อือฮึ
อืม
ความจริงเพื่อป้องกันปัญหาหนี้เสีย
ครับ
ก็ไปจับมือกับบสย
ค่ะ
บรรษัทประกันสินเชื่อขนาดย่อม
ค่ะ
อืม
ให้บสยมาค้ำประกันเพื่อพยุงไม่ให้เป็นหนี้เสียเขาทำไปได้เท่าไหร่คุณรู้ไหม
อือฮะ อืม
อืม
พวกค้างเกินสามเดือนตอนนี้ทำไปแล้ว
ครับ
ห้าหมื่น ล้านบาท
อืม
จากค้างชำระหนี้
จาก
เจ็ดแสนห้าหมื่น
สาม
อันนี้ที่เป็น เอ็น พี แอล
เออ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูตัวเลขให้ชัดอีกทีนะ
เออ เอาดิเอาดิ
คือหนี้เสียค้างชำระเกินสามเดือนเนี่ย จัดการไปแล้วอยู่ที่
โทษ
ห้าหมื่น
อ่า
อืม
ถูกไหม
ใช่
จากสามแสนเจ็ด
จากสามแสนเจ็ด
จากจาก สามแสนเจ็ด
อืม
จากสามแสนเจ็ด
เหลือสามแสนสอง
<laughs> ช่วยได้เยอะเลย พี่โอ
อ่า
ช่วย
กลุ่มที่ค้างชำระหนี้ หนึ่งถึงสาม
เออ
เดือน Special Mention ที่ผมบอกคือกลุ่มที่ต้องจับตามองเป็น
อ่า อ่าฮะ
อืม
พิเศษ
อ่าฮะ
จากเจ็ดแสนห้าเนี่ย บสยค้ำไป สองแสนห้าหมื่นล้าน
เหลือเท่าไหร่
อุ้ย
ห้าเหลือห้าแสน
เหลืออีก อีกห้าแสน ห้าแสนล้านที่ยังไม่มีการค้ำประกัน
นี่ผมทำตัวเลขให้ดูนะ
ครับ
<laughs>
เนี่ยรวมกัน
เอาหน้าเขาใช้แค่บสยอย่างเดียวมันเลยไปได้น้อย มันเลยไปได้น้อย
มันไปที่อื่นไม่ได้
<laughs>
มันต้องไปเอาการค้ำประกันของหน่วยงานรัฐคือบสยเข้ามาค้ำประกันเพื่อลดภาระเป็นหนี้เสีย
เดี๋ยว อ่ะพอเราเห็นข้อมูลแบบนี้พี่โอฉายเนี่ยอันนี้ยังไม่หมดนะจริงๆแล้วพี่โอมีข้อมูลเยอะกว่านี้แต่มันตอบคำถามได้ไหมว่าทำไมตกลงสุดท้ายธนาคารแห่งประเทศไทยถึงไม่ต่อมาตรการพักชำระหนี้ออกไป
อืม พูดคำเดียว
ว่า
คำเดียวมาตรฐานบัญชี
มันแก้ไม่ได้ใช่ไหมพี่โอ
ยังไงฮะ
และมาตรฐานโลก มาตรฐานระบบสถาบันการเงินที่แข็งแกร่งที่แบงก์ชาติยึดถือ
ตรงแนวเลยเนี่ยนะ
ครับ
เป็นแม่แบบ
ไม่ล้มไม่เอียงนะอ่า
ยืนตรง
<laughs> ไม่เดี๋ยวไปว่าเขาเยอะเลย
กำกับดูแลสถาบันการเงินไม่ให้มีปัญหา
<laughs> เออ
ครับ
ให้สะท้อนความเป็นจริงในฐานะการเงิน บัญชีไม่หลอกลวง
อ่า
ไอตอนพักชำระหนี้แล้วไม่นับว่าไม่เป็น เอ็น พี แอล นี่คือบัญชีที่หลอกลวง
เออ เออแต่พี่โอพูดประเด็นนี้ก็มีเหตุผลนะในกรณีถ้าหากแบงก์ชาติว่าต้องการเห็นตัวเลขจริงๆเนี่ยมันก็ควรจะจะออกมาเนี่ยแหละ
อ่ะทีนี้
แต่แต่แต่ถ้าพอตัวเลขออกมาจริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องรับผลกระทบที่เกิดขึ้น
ถูก
แล้วคุณต้องมีมาตรการรองรับนะ
คุณดูมีปรากฏการณ์อยู่สองปรากฏการณ์ครับและจะเป็นปรากฏการณ์แบบนี้หลังจากนี้ไปเชื่อหัวนายบากบั่นเถอะ
ค่ะ
การที่ธนาคารกสิกรไทย
ครับ
ออกหุ้นกู้ชั่วนิรันดร์
ก็ไม่ใช่ธนาคารเดียว
นะมาห้าร้อยล้านเหรียญสหรัฐคิดเป็นเงินไทยก็
เออ อ่า
หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าล้าน
ค่ะ
ครับ
เอามาเป็นเงินกองทุนขั้นที่หนึ่ง
ค่ะ
อืม
เงินกองทุนหนึ่งบาทจะได้ถือว่าเป็น
ค่ะ
บี ไอ เอส คือเงินกองทุนต่อสินสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ย
ค่ะค่ะ
ได้ แปดจุดห้า เท่า
ค่ะ
ครับ
นะได้แปดจุดห้า
อืม
เท่าได้มา หนึ่งหมื่นหกพัน เอามาเพื่ออะไรครับ
ค่ะ
เอามาเพื่อรองรับว่าถ้าหนี้เสียมันเกิดขึ้นมันจะไม่กินทุนจนทุนฉันล่อยหลอแล้วฉันต้องเพิ่มทุน
อือฮึ
เป็นการเพิ่มฐานทุนอย่างเงี้ยเหรอพี่โอ
ใช่
อืมอืม
แบงก์กรุงเทพ
ครับ
ออกหุ้นกู้ชั่วนิรันดร์มาเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เอามาเพื่ออะไรส่วนหนึ่งไปรองรับหนี้เสียที่เกิดขึ้นที่อินโด
ค่ะ
อืม
จากการซื้อแบงก์อีกส่วนหนึ่งรองรับทุนของตัวเอง
ซื้อแบงก์อืม
ครับ
ว่าถ้ามีหนี้เสียเกิดขึ้นมันจะไม่กินทุนและฉันต้องเพิ่มทุน
อืมอ่าเขากังวลกันนะ
แล้วเชื่อบากบั่นเถอะ
ค่ะ
ไม่ได้เกิดขึ้นแค่แบงก์กรุงเทพแบงก์กสิกร
กสิกร
เดี๋ยวมี
แต่มันจะเกิดขึ้นทุกทุกแบงก์เช่นนี้ครับ
ค่ะอ่ะ
เพราะฉะนั้น
อ่า
ฤดูกาลไม่หนีไม่มี
อ่า
ไม่จ่าย
อ่า
จะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปแน่นอนครับ
อ่ะติดตามกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม